อันนี้คือมันกุ้งเลยนะคะนี่อย่างเนื้อปูปะคุณนา ข้าวไข่ดาวกับซอสคือแบบ อืมแล้ววันนี้จะมาเพิ่มความอร่อยกับน้องสองตัวนี้เลยน้ำพริกนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เห็นน้องสองตัวนี้นานมากแล้วนะคะ ก็เลยอยากกินมาเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกินกัน ปริมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมทั้งสองอันเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้คือดิฉันเนี่ย เพิ่งเคยกินครั้งแรก หอมมันกุ้งสุดๆเลยคุณน้าค่ะ ดูดิ อันนี้คือมันกุ้งเลยนะคะ ทุกคนน้องก็คือแบบว่าจะมีความมันแล้วก็ความเผ็ดอะไรอย่างเงี้ยลองกินกันกับไข่เนาะ อือหือ อืม หอมมันกุ้งมากน้องก็จะมีความหอมมันกุ้งแล้วก็มีรสชาติเผ็ดด้วยความน้องเป็นน้ำพริกเนาะคุณน้าเห็นปะ อืมมากินกับข้าวสวยเฉยๆแบบร้อนๆก็คืออร่อยแล้วคุณน้าค่ะใครที่แบบอยากเปลี่ยนน้ำพริกใหม่ๆน้ำพริกกากมงกากหมูกินบ่อยแล้วอยากได้อันเนี้ยมาแอมแอมก็คืออร่อยอะไรใหม่ๆเวอร์ ใครมีพงมีผักอะไรอย่างนี้ก็คือสามารถแบบว่าเออเอามาแอมได้ ฝาสีทองนะคะจะเป็นน้ำพริกไข่มันปูนะคะทุกคนค่ะนี่หน้าตาแพ็กเกจจะเป็นอย่างนี้เลยส่วนผสมอะไรอยู่อยู่ข้างๆเลยใครอยากได้จิ้มที่ตะกร้าได้เลยอร่อยจริงเป็นเผ็ดที่แบบว่าเผ็ดอร่อยไม่ได้เผ็ดทรมานทุกคนค่ะตัวนี้คือแบบว่าจะมีความข้นๆกว่าตัวเมื่อกี้เหมือนเขาจะผสมเนื้อปูมาด้วยหรือเปล่า ดูดิ แล้วไม่ใช่อะไรนะราคาเนี่ยสองกระปุกอันนี้นะเขาถูกมากคือเขาขายคู่กันไปเลยอย่างนี้คือไม่ต้องไปซื้อแยก เนื้อปูปะ คือเนื้อปูได้มาอย่างนี้เลยเหรอ อืมคือน้องตัวนี้มีเนื้อปูแล้วก็มีไข่ปูด้วย อืมวันหมดอายุนะคะน่าจะเป็นด้านบนนี่นี่อย่างนี้เลยเนาะ อืมรสชาติมันปูมันกุ้งแท้ๆเลยเพราะฉะนั้น อร่อยกินข้าวน้ำพริกสิจ้าถึงได้สายได้สวยใครที่สนใจนะคะจิ้มในตะกร้าได้เลยทุกคนแล้วอันนี้เขาขายคู่กันไปเลยไม่ต้องไปซื้อแยกซื้อติดบ้านไว้นะเอาไว้แอมแอมกินตอนแบบว่าเออไม่รู้จะกินอะไรอย่างเงี้ย จิ้มจิ้มจิ้มแล้วราคาถูกราคาจึ้ง